สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับ วันนี้ได้เจอเพื่อนด้วยนะครับปูเป้ กับบรรยากาศลมแรงๆ เหมือนฝนจะตก แต่จะตกหรือเปล่า ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้เราพักเร็วครับเพราะว่าลมแรงมากแล้วก็กลัวฝนตกด้วยก็เลยต้องหาศาลาพักก่อน จ๊ะเอ๋ผู้ใดล่ะนี่ ขันเงินขันเงินโอ้ยน้องขันเงินน้อยครับสูงจะเท่าปูเป้แล้วขันเงินน้อย นี่ได้พักทุ่งนานะครับ ไถไว้เรียบร้อยแล้ว ปะเออ โอ้ไงไงไง อืม เดี๋ยวรอ ควานควานไปหาหญ้าก่อนนี่ครับ อยู่ด้วยกันไปก่อนนะ พอควานกำลังไปเอารถ มาจอด เดี๋ยวต้องแยกกันผูกครับขันเงินจะไปผูกฝั่งนู้นต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับ ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวบันเทิง ร้องแป้วเป้าทั้งคืน ถอยขันเงินถอย โอ้ความสูงจะสูสีกันแล้วสิบ กว่าปีกับ ยี่สิบกว่า ปูเป้ก็หมดสูงแล้วครับ นี่ตัวเล็กๆเขาก็ยืดเอายืดเอาครับปูเป้ก็อยู่เท่าเดิมแล้ว เนี่ยต้นต้น ต้นบักสัง ภาษาอีสานมันน่าต้นบักสังครับ ปะอย่าไปดึงหางเขาเด้ หางเจ้าของกับบ่มีไปดึงหางเขา เช็คหางก่อน นั่นเลือดหมดละติ ไหนดูก่อน ดูก่อนดูก่อน เออหางน่ะ หางงอกเยอะนะครับจะหมดแล้วนะงอกจะหมดแต่ว่ายาวไม่ได้นะดึงออกหมดเลย ถ้าเจอเพื่อน ขันเงิน โอ้ รักกันมาก วันนี้เราพักด้วยกันก่อนหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้เช้าไม่รู้ว่าจะไปยังไงกันต่อแล้วรอบนรอแห่งานจน อ้อมประทายแล้ว <laughs> หมดทางสิไปแล้วบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดแล้วครับ ปูเป้ ชอบดึงหางเขาแท้ อย่าไปจับ ช้างหุ่นสไตล์เดียวกันครับ ไม่ค่อยอ้วนมากแต่ว่า ก็ อ้วนอยู่แต่ว่าแบบหุ่นเพียวๆนะ หุ่นคล้ายๆกันเลยนะครับ กินยังไงก็ไม่มีพุง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆ เจอน้องสาวนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกัน แต่ก่อนก็ปลูกด้วยกันเลยครับ ตอนน้อยๆอ่ะตอนเล็กๆ วิ่งก็วิ่งด้วยกันแหละ แต่ทุกวันนี้โตเป็นสาวแล้ว บรรยากาศดีครับที่พักเรานู่นศาลาที่เราเคยมาแห่งานประจำทุกปีนะครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะจ้างอีกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ เดือนนู่นแหละ เดือนเมษานู่นแหละมั้งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามด้วยเด้อครับผม สวัสดีครับ